สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้แม่เจสันมาเลาะเข้าป่าหาเห็ดเนาะพี่น้อง ไปส่งลูกไปโรงเรียน แล้วก็สิแวะมาเข้าป่าหาเห็ดแถวนี้ล่ะพี่น้องจ๋า แม่เจสันเห็นตะมุตะมิน้อยๆ มันสิมีเห็ดให้เฮาบ่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิมีเห็ดให้เฮาบ่จ้ะ ไปเบิ่งกันค่ะ ป่านี่เป็นป่าเห็ดเผิ้งออกเด้อจ้ะ แต่เฮาสิมาเลาะเบิ่ง ไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็สิเลาะหาเห็ดเบิ่งกันจ้ะ จักได้บ่ได้เด้อค่ะเด้อ บอกกันบ่ได้ เอา หาเลาะเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ มีแต่เห็ดอันหยังเนาะ นี่ป่าหมู่นี่ แต่กี้สันตะมุตะมิหลายคักค่ะ ป่าเห็ด แม่นเห็ดบ่ล่ะพี่น้องเอ๋ย มาเบิ่ง มาเบิ่ง ตาดีสันเด้ ถ้ามีแว่นตาน่ะ อยู่ไสล่ะ อยู่ไสล่ะ นี่ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เบิ่ง เห็ดผึ้งจ้า เห็ดผึ้งหัวตะออกพี่น้องจ้า นี่ เห็ดผึ้งหวานพี่น้องเอ๋ย นี่ นี่ได้แล้วดอกหนึ่ง นี่ ฮะ นี่ มีอีกแล้ว มีอีกแล้ว นี่ นี่จ้ะ ดอกน้อยๆ ตาฮัก ตาฮักพี่น้อง เอา ลองดู นี่ เขาเรียกเห็ดผึ้งหวาน แซ่บๆ นี่ ดอกตะโมตะมิ เนี่ย ไปหาลุยกันต่อจ้า เบิ่งพี่น้องจ้า แม่นบ่นี่ โอ้ย มันน้อยอยู่พี่น้องเอ๋ย มึงดู เดินไปเดินมาก็พ้อแล้วพี่น้อง อันนี้เห็ดอัน เห็ดผึ้งคือกันค่ะ แต่ว่าอัน เห็ดผึ้งเกาลัดนี่ แม่นบ่ คล้ายๆ กับเห็ดผึ้งเกาลัดนะพี่น้อง แซ่บๆ คือกันเด้อ อันนี้เด้อ เนี่ย งามๆ ค่ะ งามๆ ไป ลุยกันอีกจ้ะ เดี๋ยวค่อยตัดขาทีเดียวกันเด้อค่ะเด้อ หาให้ได้หลายๆ ก็ค่อยตัดขา พี่น้อง ประเด็นแม่เจสันสิมาหาเก็บเห็ดขอน สิมาเบิ่งว่าเห็ดขอนมันออกเกิดใหญ่ขึ้นมายังทันดี เอา เฮามาลุยกันจ้ะ มันอยู่ไกลๆ หน่อย บ่ไกลค่ะ อยู่ทางนั้นค่ะ ไป ลุย ก่อนสิไปหาเห็ดขอนพี่น้องเอ้ย ข้อยเห็นเห็ดตะปู ไผฮู้จักบ่ว่าเห็ดตะปู มาหลายแท้เห็ดตะปู นี่ กินได้เด้อค่ะ เห็ดนี่ นี่ เห็ดคล้ายๆ บ้านเฮาแหละ เห็ดนี่ก็กินได้ค่ะ เห็ดตะปูค่ะ เพราะว่าเก็บไปอัน วันเสาร์บางใดหั่นน่ะ นี่ อ่อนๆ เลยค่ะ นี่ แม่เจสันเก็บเด้อค่ะ เห็ดนี่ก็สิเก็บค่ะ ไผเคยกินแน่เนาะ เห็ดตะปูนี่เนาะ แม่สันบ่ได้เอาตะกร้ามาเด้อค่ะเด้อ ไปส่งลูกไปโรงเรียน อายครูค่ะ อายครูถ้าถือตะกร้าเข้าโรงเรียน <laughs> เบิ่งพี่น้องจ๋า เห็ดตะปูก็มีนะคะ เห็ดตะปูก็กินได้ค่ะ แซ่บคือกัน เห็ดตะปูก็ได้ นี่ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย มีหลายโพดนะ หันไปฝั่งนี่บาดนี้ นี่ ในสมุดก็มีนะคะ เห็ดนี้ได้กี่ดาว เห็ดนี่ได้สองดาวค่ะ นี่ ขอ กินได้ เขาบอกกินได้นะคะ ดูสมุดมาเรียบร้อย แล้วก็กินไปแล้วค่ะ นี่ โอ้ย หลายโพดพี่น้องเอ๋ย พุ้นน่ะ เห็ดตะปูหลายโพด นี่ โอ้ บ่ได้เอาตะกร้ามา พี่น้องเอ๋ย เอาถุงมาเอา ถุงหิ้วมาเอา พี่น้องจ๋า นี่ งามๆ ค่ะ งามๆ <laughs> อ่ะ มีอีก พุ้น เห็นบ่ กินได้หมดค่ะ เอ้ย หญ้านี่ก็ได้ อ่ะ อ่อนๆ เลยค่ะ นี่ อ่อนๆ เลยเห็ดตะปู แซ่บคือกันค่ะ แซ่บคือกัน อ่ะ เก็บแล้วก็เก็บให้หมด เสียดาย หาเห็ดยากพี่น้องเอ๋ย ช่วงนี้ เอาไปลุยกันค่ะ สิไปเบิ่งเห็ดขอนเด้อบัดนี้เด้อ ไป เอา ไปบ่เป็นละค่ะ ยังมีให้เก็บอีกอยู่ เห็ดตะปูก็ได้ โซ ไป ลุยกันค่ะ นี่เอาถุงมา <laughs> ไปค่ะ ลุย นี่ เห็ดขอนเฮาอยู่นี่พี่น้องจ๋า มาเบิ่งตะงวดก่อนพูน อ่ะ โอ้ย มันสิไปกวนกันจั่งซั่น เห็ดขอนเลย เจ้าก็ได้ พี่น้องจ๋า ได้อยู่ เรียกเอา นี่ เห็ดขอน มันคือบ่เกิดหลายละพี่น้องจ๋า แต่กี้สันเต็มอยู่ เบิ่ง นี่ เว้ย เห็ดขอนจ้ะ เห็ดขอนกินได้อยู่เด้อค่ะเด้อ เห็ดนี่ต้มน้ำเอา ต้มน้ำสองน้ำเอาเด้อจ้ะ ถามว่ามีพิษอยู่ มีพิษบ่ มันก็มีอยู่ค่ะ เป็นพิษสะสม จะไปกินหลายค่ะ อันนี้เพิ่นเว้าไว้เนาะ แต่ว่าก็กินไปหลาย มันแซ่บค่ะ เห็ดขอน อยู่แถวใด เพิ่นก็กินกันจ้ะ อ่ะ ขอเก็บจังซี่เด้อจ้ะเด้อ โอ้ย เดี๋ยวแมงดูพี่น้องเอ๋ย เอาที่มันเก็บได้เนาะพี่น้อง เนี่ย ดอกตุ่มๆ จังซี้ กินได้ค่ะ นี่ เพิ่นขอบ่ดกอัน บ่เอาเทิงรากเทิงโคนเด้อจ้ะ ไว้ถ้ากินงวดหน้าอีก อ่ะ มื้อนี้คือได้หลายเห็ดแท้เนาะ มื้อนี้นะ ทั้งเห็ดผึ้ง ทั้งเห็ดขอนบาดนี้ เอาพอเป็นวิธีเอาเด้อจ้ะเด้อ ไปสะ ไม่ ถ้ามาก่อนหน้านี้ก็สิไคเนาะพี่น้องจ๋า มาบ่ทันมันอีกแล้ว มันใหญ่ไว ใหญ่ ใหญ่ไวตั๋วเห็ดขอนนี่ ประมาณ 2-3 มื้อให้เจ้าฟ้าวว่ามาเอาโลด แม่เจสันบ่ได้มาเอาเท่าแหล้ว ได้บ่ ขอเอาแต่ดอกมันเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ไว้ถ้าให้มันเกิดงวดหน้าเอา เอา มา มาลุยฝั่งนี้บาดนี้ เออ ลองดู พี่น้องจ๋า ขอใส่มีด นี่ เห็ดขอน นี่พี่น้อง เป็นแต่เสียดายเนาะพี่น้องจ๋า ลองดู อ่ะ เบิ่งไปอีกบาดนี้ มีให้เฮาอีกบ่ โอ้ย มันแห้งแล้งหลายพี่น้องเอ๋ย แห้งแล้งหลาย เอาเบิ่งลุยต่อไปบาดนี้ เอา แม่เกสันสิตัดขาเห็ดก่อนเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ เห็ดผึ้ง ที่เฮาหาได้ก็สิตัดขามันอยู่นี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตัดไปเลยค่ะ จะได้มีเชื้อมีแนวให้มันเกิด เห็ดปีนี้นี่บ่ค่อยมีเด้อจ้ะเด้อ ฝนบ่เกิด ฝนบ่ตก มันแห้งแล้งคัก ทุกปีนี่ โอ้ย เก็บบ่หวั่นบ่ไหว เห็ดก็ได้ หลายโพด เหลือแต่สิเก็บเห็ดอันถั่วเด้อจ้ะ เห็ดถั่วนี่ นี่ละ ไวๆ นี่เห็ดถั่วสิมาแล้วจ้ะ นี่ เห็ดผึ้ง อันนี้ก็เห็ดตะปู พี่น้องเอ๋ย เห็ดตะปู เห็ดผึ้ง ได้หยังแน่ เห็ด <laughs> เห็ดขอน เป็นซั่น ได้เห็ดขอน เห็ดตะปู ไป มาดูกันค่ะ ว่าเฮาได้หลายบ่เห็ด นี่พี่น้องเอ๋ย เป็นเห็ดรวมมิตรเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ไป ได้ส่ำนี้ก็ได้แกงอยู่พี่น้องจ๋า ไป ได้แกงอยู่พี่น้องเอ๋ย เฮ้ย สิได้ส่ำนี้ละพี่น้องจ๋า มันคงสิบ่มีให้เฮาแล้ว ไป สิได้กลับบ้านแล้วเนาะพี่น้องจ๋า บ๊ายบายค่ะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ เบิ่งว่ามันสิมีเห็ดถั่วให้เฮาบ่ เห็ดถั่วอยู่ฝั่งนั่นเด้อค่ะ เห็ดถั่ว สิย่างไปเจาะ น้องจ๋า กำลังสิกลับบ้าน เอา เห็ดผึ้งขาลายพี่น้องเอ๋ย เก็บไป มาเบิ่งอันนี้ สะออนนำข่อยบ่พี่น้องเอ๋ย เห็ดผึ้งเนยพี่น้อง นี่ เห็ดผึ้งเนยจ้า ว่าสิกลับบ้านเลยบ่ได้กลับตัวนี้ เบิ่งดู เห็ดผึ้งขาลายก็มี เห็ดผึ้งเนยก็มีพี่น้องเอ๋ย เอาเก็บอีกจักหน่อยก็น้อยจ้าเนาะ นี่ เห็ดผึ้งเนยจ้ะ สิลองกินเห็ดผึ้งเนยเด้อปีนี้เด้อ นี่ นี่ เห็ดผึ้งเนย เอา ตุปุเตปิน้อยๆ ก็มีพี่น้องเอ้ย มาหลายแท้ เอานี่กองไว้นี่ก่อนเด้อ นี่เห็ดผึ้งเนย เอามาเบิ่งทางนี้บ่านี่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อยู่ข้างถนนพี่น้องเอ้ย เอา พี่น้อง เบิ่ง เห็ดผึ้งเนย อันนี้เฒ่าแล้ว อันนี้สิได้อยู่พี่น้องจ๋า นี่ เบิ่งดู โอ้ย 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 เบิ่งพี่น้อง เห็ดผึ้งเนย อ่ะ ขอเก็บเด้อจ้ะ เก็บเด้อบาดนี้ อ่ะ นี่ ดูชัดๆ นี่ เห็ดผึ้งเนย แซ่บๆ ค่ะ เห็นแต่เพิ่นเก็บกันพี่น้องเอ้ย เจ้าของก็บ่เก็บมันจักเทื่อ มีแต่คนว่ากินได้ มันก็กินได้อีหลีนั่นล่ะ แต่ว่าแม่เกสันบ่ซ้ำกินจักเทื่อ อ่ะ ปีนี้สิขอกินเด้อจ้ะเด้อ อ่ะ เก็บค่ะ เก็บ เก็บค่ะ เก็บ อุ้ย นั่น เก็บ อ่ะ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ อ่ะ เก็บ อ่ะ เก็บเลยค่ะ เก็บใส่ถุง มันคือสิได้หลายเห็ดแท้เนาะ บัดนี้เนาะ อ่ะ อ่ะ อันนี้มันนั่นแล้ว เฒ่าแล้วเบิ่งทรง อันนี้ได้อยู่ค่ะ อ่ะ เอาส่ำนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ แม่นได้เต็มเลยพี่น้องเอ๋ย บาดนี้ เทิงเห็ดผึ้งเนย เห็ดผึ้งลาย เห็ดผึ้งหวาน ได้เยอะเลยค่ะ เอาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว ไปอีหลีละบาดนี้ ไม่โกหก ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ